อ๋อยังได้อยู่พีท ยังใช้ได้อยู่
ก่
อนที่จะเข้าวัดอัมพวัน เราแวะร้านขนมเปี๊ยะนำโชคอร่อยซอย8เป็นขนมเปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลักนะครับนั่นคือสมญานามเขา เราก็มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมก็เกือบจะทำกล้อง โกโปร <laughs> ตกแตกซะแล้วนะครับอ่ะเราก็ช็อปกันสนุกสนานครับ อะไรฝากพี่
ฝากพี่แต่ก็ดูอันใหญ่ค่ะ
อ๋อ
ฝากเด็ก
ไข่บึ้ม
ไข่บึ้มเต็มใบ